สวัสดีค่ะ ยายดอกมะนาวเร็คคอร์ดนะฮะวงเล็บตลาดแตกเพี้ยเพี้ยเพี้ยเงินแสนเงินล้านอยู่เพี้ยอยากได้บอกถ้าหากว่าอยากได้ล่ะมาหาเด้อ
อยากรวยไล่มาทั้งพีถ้าอยากเป็นหนี้ให้ไปทางพ้นใบนี้มีไว้แล้วใจอุ่นถ้าถูกใจคุณเอามาพี่มาพี่ แปดสิบมาทุกใบเลยจ้ารางวัลเลยจ้าหกล้านนะพี่สองตัวสามตัวหน้าหลังที่หนึ่งสองยังสามสี่ห้ามีซื้อแค่ใบเดียวแล้วก็ต้องซื้อมากแล้วความลำบากนั้นที่ต้องแล่นหนี งวดนี้เด่นดังหลายโตบ่ได้คุยโม้มอมเมาเลยนี่ หลวงพ่อใบเลขยอดเซียนเจ้าแม่ตะเคียนพุทธภพหลายที่คลอดลูกบนรถพบพระเก่าแก่ถ้าคุณเชื่อแน่เอามาทั้งพีทั้งพี อยากรวยไล่มาทั้งพีถ้าอยากเป็นหนี้ให้ไปทั้งพ้นใบนี้มีไว้แล้วใจอุ่นถ้าถูกใจคุณเอามาพี่มาพี่ หรือติเอาสามสิบล้านก็บอกมากันอย่าได้รอรีหรือติแบ่งคนละใบนี่คือจุดใหญ่จัดให้เด้อพี่ห้าร้อยแบ่งพลมีทอนจักเสียแต่อย่าทำเสียแบ่งปลอมขอที สิบนิ้วก้มกราบที่ใจที่ฝากวางไว้กับมาลอตเตอรี่โชคดีกันทุกก็น่าร่ำรวยแล้วอย่าลืมเรากลุ่มนี้พวกเราเกิดมาหน้าที่คือให้งวดนี้ bye bye งวดใหม่พบกันละอีกที อยากรวยไล่มาทั้งทีถ้าอยากเป็นหนี้ให้ไปทั้งพื้นใบนี้มีไว้แล้วใจอุ่นถ้าถูกใจคุณเอามาพี่มาพี่ อยากรวยไล่มาทั้งพีถ้าอยากเป็นหนี้ให้ไปทั้งพื้นใบนี้มีไว้แล้วใจอุ่นถ้าถูกใจคุณเอามาพี่มาพี่ หรือติเอาสามสิบล้านก็บอกมากันอย่าได้รอรีหรือติแบ่งคนละใบนี่คือจุดใหญ่จัดให้เด้อพี่ห้าร้อยแบ่งพลมีทอนยักเสียแต่อย่าทำเสียแบ่งปลอมขอที สิบนิ้วก้มกราบพี่ใจที่ฝากหวังไว้กับมาลอตเตอรี่โชคดีกันทุกทั่วหน้าร่ำรวยแล้วอย่าลืมเรากลุ่มนี้พวกเราเกิดมาหน้าที่คือให้งวดนี้บายบายงวดใหม่พบกันละอีกที อยากรวยละให้มาทั้งพี่ถ้าอยากเป็นหนี้ให้ไปทั้งพูน ใบนี้มีไว้แล้วใจอุ่นต้องถูกใจคุณมาพี่มาพี่ ใบนี้มีไว้แล้วใจอุ่นต้องถูกใจคุณมาพี่มาพี่
สวัสดีค่ะ ยายดอกมะนาวเรคคอร์ดวงเล็บตลาดแตกฝากผลงานอยากรวยมาทั้งพี่อยากเป็นหนี้ไปทั้งพูนผลงานการแต่งของอาจารย์ดอกรักดอกตะแบกเกสรงามไว้ในอ้อมใจเด้อถ้าหากว่าชอบเนาะกดไลค์กดแชร์อย่าลืมให้กำลังใจยายดอกตลาดแตกมะนาวเรคคอร์ดนำเด้อ